ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเลยทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะแล้วก็ผ่านคลายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจท่านใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้หวางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเครื่องคนสัตว์สิ่งของเรื่องธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันต้องปล่อยวางแล้วก็คลายความผูกพันทำใจให้ใสใสให้บริสุทธิ แล้วก็รวมใจขับเข้าไปสู่ภายในให้ไปหยุดนิ่งๆนุ่งน,งนมนมติส่วนกลางกายฐานที่เจ็ดอย่างง่ายๆอย่างสบายสบายรวมใจไปหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆ ที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องเรานะในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะรือจํำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้องในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะทำใจให้หยุด นิ่งนิ่งนุมน่มนมเบาเบาสบายสบายแตะใจไปเบาเบาสบายสบายให้ตรึกนึกถึงดวงใสเคยนึกภาพดวงใสใสดวงแก้วใสใส ที่ใสเหมือนกับเพชรลูกที่เจริญในแล้วไม่มีตำหนิเลยนะขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะอย่างน้อยก็เท่ากับแกวตาของเรานะให้ใสใสยอย่างสบายสๆนึกเหมือนเรานึกถึงภาพ ดอกบัวดอกกุหลาบหรือภาพดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวเนะี่ยนึกธรรมดาอย่างนั้นนะจ๊ะอย่าไปตั้งใจคืนไปเนะีให้ค่อยๆนึกไปสําหรับผู้ที่มาใหม่นะจ๊ะค่อยๆนึกไปอย่างเบาๆอย่างสบายๆ นึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนเราเนึกเพื่อให้ใจจะได้มีที่ยึดที่เกาะและอยู่ในตาแหน่งที่สำคัญที่สุดคือศูนย์กลางกาย่านที่เจ็ดซึ่งเป็นตาแหน่งเดียวที่พระสมมอสมุริจ้าพระลาหันทุกพระองค์เลยหยุดใจนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนะี่ หลังจากที่ท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งใจก็จะกลับมาหยุดนิ่งๆนมนมอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะเรานึกถึงบริกรรมในมิดเป็นดวงแก้วใสๆเพื่อให้ใจได้มีที่ยึดที่เกาะแล้วก็มาหยุดนิ่งหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะ ลองกับละครใจเดบิกรรมภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังจะภาวนาไปกี่ครั้งก็ได้นะจ๊ะจนกว่าใจจะหยุดนิ่ง พะใจหยุดนิ่งถูกส่วนก็จะทิ้งกรรมภาวนาไปเองเนี่ยคล้ายๆกับเราลืมภาวนาไปหรือไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไปนะจ๊ะทรอมะไาเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ต้องบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังแต่ว่าเมดดื่อใดใจ ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่นะจ๊ะสำหรับผู้ที่มาใหม่เป็นนักเรียนใหม่ก็ให้ทำไปอย่างง่ายๆอย่างนี้นะจ๊ะส่วนที่เป็นนักเรียนประจำหรือทำมาอย่างส,งสม่ำเสมอนะ เข้าใจวิธีทำแล้วเี่ยแล้วก็ปล่อยวางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวนิ่งนิ่งนมนมเบาเบาสบายสบายจะกำหนดบริกรรมในมิตรก็ได้ได้จะไม่กำหนดก็ไม่เป็นไรจะภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ หระนะือไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรให้ใจนิ่งนิงนุ่มๆเบาเบาสบายสบาให้ใจใสๆใจเย็นๆนนะจ๊ะหลือใครที่คุ้นเคยมากกว่านี้เราจะนึกถึงบุญที่เราทำผ่านมา เป็นบุญที่เราปลืม้มดีสุดสก่อนก็ได้นะจ๊ะนึกถึงบุญที่เราทำผ่านมาเนี่ยบุญใดที่เรานึกแล้วเราปลืม้มแล้วก็เริ่มต้นนึกอย่างนั้นไปก่อนแล้วบุญที่เราปลืม้มเนี่ยลาก็จะไปดึงดูดเอาบุญต่างๆตั้งในอดีตของปัจจุบันในชาติ กับอดีกของอดีตเจ้าที่ผ่านมาน,ะนับพบนับชาไม่ทวนมารวมเป็นดวงบุญใสใสที่ใสบริสุทธิ์ใสแบบละเอียดนุ่มเบาสว่างเหมือนดวงอาทิตยามเที่ยังวัน แต่ว่าใสเย็นมันแสงจันทในคืนวันเพ็ญน,นะจ๊ะแต่จริงๆแล้วมันเย็นกว่านี้มันใสกว่านี้มันสว่างกว่านี้เบาสบายแล้วก็มีความสุขกว่านี้เยอะแต่ว่าเราจะจินตนาการไม่ออกถ้าเรายังเข้าไม่ถึงถ้าเทียบกับพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญเนนะี่ยเราพอจันึก จินตนาการได้แล้วก็นึกถึงดวงบุญนึกถึงบุญก็จะมารวมเป็นดวงแล้วก็นึกถึงดวงบุญด้วยการทำใจหยุดนิ่งๆน,น,นุ่มๆต่อไปอีกอย่างเบาๆสบายสายให้ใจใสๆใจเย็นๆ ใจก็จะนิ่งในนิ่งไปเองเนะี่ยเป็นการนิ่งแบบนุ่มนุ่มนิ่งเน่งนุ่มนุมแล้วก็ช่วงก็ยาวนานเพิ่มขึ้นนิ่งนุ่มเบาสบายและวใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายๆเคลื่อนไปเองเนะี่ย อย่างง่ายง่ายอย่างเบาเบาสบายสบายบุญญาธาตุซึ่งเป็นธาตุแห่งบริสุทธิ์ก็จะทับทวีเพิ่มขึ้นสว่างขึ้นชัดขึ้นใสขึ้นแล้วทำให้เรามีความสุขมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจบุญญาธาตุนี้จะเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเราเนี่ยตั้งแต่ผุ้ทุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยาจาเจ้านะบุญญาธาตุก็จะใสจะละเอียดจะบริสุทธิ์ยิ่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นความสุขความสำเร็จก็เพิ่มขึ้นใจก็ยิ่งนิ่งๆนุ่มๆไปเรื่อยๆ นิ่งนุ่มอย่างเบาสบายไปเองเนี่ยแล้วก็นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาๆตรงนี้เนี่ยเราต้องฝึกให้ได้แม่ฝึกได้แล้วก็ต้องทำซ้ำๆให้ชำนาญให้คล่องให้ชำนาญทำบ่อยๆในทุกอริยาบท นั่งนั่งนอนยืนเดินการที่เราทำบ่อยๆซ้ำๆจนจำนานเนี่ยจะทำให้เราเห็นได้แจม่มแจ้งชัดแจ,จ àng, แจ่มกระจ่างใสใจก็จะนิงน่งๆนุ่มๆน,นิ่งนุ่มแล้วก็นานขึ้น ความนิ่งนุ่มก็จะทำให้จิตเนี่ยนุ่มนวนเพิ่มขึ้นจิตมันจะนุ่มนวนอย่างมีพลังนะคือมันจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในค่อยๆเร็วขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเคลื่อนเข้าไปสู่กลางดวงนับพานเข้าไปเรื่อยๆ ถึงกลางดวงถึงกลางกายภายในซึ่งมีหลายหลายกายที่ซัอนซ้อนกันอยู่มีมาดั้งเดิมนะ่ในแต่ละกายที่ซัอนซ้อนกันซ้อนเป็นชั้นๆ้นเข้าไปภายในละเอียดเข้าไปเรื่อยๆบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆ ยิ่งเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดยัง้งก็จะเคลือลล่อนเข้าไปข้างในเร็วขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อเราดิ่งลงไปนะ่ะเป็นแนวเด็กตรงลงไปแต่ว่าขยายไปรอบตัวทุกทิศทุกทางมาพร้อมกับความสุข ความบริสุทธิ์ความละเอียดของใจที่นุ่มนวลน,นิ่งแน่นอย่างนุ่มนวลใจจะใสๆใจจะเย็นยๆถ้าเราฝึกได้อย่างนี้กายเข้าถึงพระธรรมกายก็ง,ง่ายแล้วก็ใจที่นิ่งแน่นอย่างนุ่มนวล สาวิสดผ่องใสอย่างนี้นะจ๊ะก็จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในทุกๆบุญทำน้อยก็ได้บุญมากทำมากก็ได้บุญเยอะเป็นอสงไขยอัปปมานังทีเดียวบุญก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆความสุขความสำเร็จในชีวิตของเราก็ยิ่งมีมากขึ้น พราะฉะนั้นต้องฝึกตรงนี้ให้คล่องให้จำนอนทีเดียวเพราะว่าวันเวลาของชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์นีน่มันผ่านไปเร็วเหลือเกินเพราะฉะนั้นเราเกิดมาสร้างบารมีก็ต้องสร้างบารมีให้เต็มที่ให้เต็มกำลังทีเดียวอย่าเอาสังขารไปตะลมเอาทรัพย์ไปตลายเนี่ย เอามาใช้สร้างบาร,รมีให้เต็มที่เพราะฉะนั้นให้ลูกหยุดใจนิ่งๆนุ่นมนุ่มไปเรื่อยๆอย่างเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆใครเข้าถึงดวงวองค์พระได้กันนิ่งในนิ่งกัไปในกลางดวงกลางองค์พระใสๆ ไอ้ใจหยดุดในหยดุดไปเรื่อยๆนิ่งในนิ่งไปเรื่อยๆาตุแห่งความบริสุทธิ์ก็จะทับทวีเพิ่มขึ้นแล้วก็เร็วแรงเพิ่มขึ้นมันก็จะเคลื่อน,นไปสู่ข้างในทีเดียวถ้าที่ไม่บริสุทธิ์ก็จะถูกขจัดออกไปถูกกลั่นเอาไปเรื่อยๆ ความรู้ความเห็นของเราก็ยิ่งกว้างขวางไปเรื่อยๆจะรู้แจ้งจะเห็นแจ้งจะแทงตลอดในธทำนอปวงนีเดียวเพราะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้นะจ๊ะให้ทุกทุกคนหยุดในหยุดนิ่งๆนุ่งนมนมอย่างเบาเบาสบายสบายให้ใจใสใส ใจเย็นๆกันนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเง,งียบๆ